มีหมอดูที่รู้จักกันน่ะเขาก็ทักเขาเองบอกว่าคุณยายบุญเรือนมาบอกให้เราเดอะแก๊งเราเนี่ยมากราบ
ใช่ไหมคะ
เออซึ่งเรายังไม่รู้จักคุณยายบุญเรือนเลย
ท่าน เราไม่รู้จักคุณยายบอกว่าถ้าเราตั้งใจถึงท่านจริงๆแล้วเราจะรู้เอง
ใครที่เจ็บป่วยไม่สบาย เป็นทุกข์ร้อนใจเรื่องหนี้เรื่องสินทำมาหากินอะไรอย่างเงี้ย คุณยายบุญเรือนก็คือเมตตาสูงมากขออะไรอ่ะคุณแม่ก็แบบว่ามักจะเมตตาให้เสมอมีเรื่องเล่าไหมคะ
อ๋อ ใช่ครับทุกวันนะครับอ่าถ้าจะเป็นเสาร์อาทิตย์ก็กล้วยน้ำว้าก็จะล้นทางข้างบนทางข้างล่าง
ก็ขอเราได้
ขอแล้วได้
ตอนนี้เราอยู่กันที่
วัด
วัดสัมพันธวงศ์
สัมพันธวงศาลาวรวิหาร
ใช่เหรอคะ
ใช่ นี่ไงพ่ออีทอ่านอยู่
อ๋อ
วัด
ทำไมเราถึงมาที่วัดนี้คะ
วงศาลาม
เคยมากันไหมคะ
เคยมาเราเคยมากันหนหนึ
เราเคยมาใช่แล้วเขาไปบอกแล้วก็ก็มา
่ งแต่ก็มาแบบลอยๆค่ะ แต่วันนี้ตั้งใจมา
เล่านิดนึงตอนเริ่มต้นว่าทำไมเรารู้จัก
มีมีหมอดูที่ที่รู้จักกันน่ะ อยู่ๆเขาก็พูดขึ้นมาว่า
เขาก็ทักเราเองใช่ไหมคะ
เขาก็ทักเราเองบอกว่าคุณยายบุญเรือนมาบอกให้เราเดอะแก๊งเราเนี่ยมากราบท่าน
เออซึ่งเรายังไม่รู้จักคุณยายบุญเรือนเลยนะตอนนั้น
เราไม่รู้จักแม่ก็บอกว่าแล้วท่านเป็นใครอะคะคุณยายบุญเรือนหรือว่าท่านยังมีชีวิตอยู่ด้วยซ้ำแต่เขาก็บอกว่าคุณยายบอกว่าถ้าเราตั้งใจถึงท่านจริงๆแล้วเราจะรู้เองค่ะ
ยังมีชีวิตอยู่ อีทก็มากับพี่โย
มา แล้วก็พอมาแล้วก็โทรไปบอกเขาว่ามาแล้วนะคะเขาก็บอกต่อว่าแต่คุณยายบอกว่ายังขาดอีกสองคน
เออ แล้วอาก้อยก็ไม่ค่อยเชื่อเรื่องนี้ค่ะพออีทบอกปุ๊บมาเลยทันที
ทิ้งทุกอย่างพุ่งมาเลย
พุ่งมาเลยค่ะวันนั้นเลยค่ะ
ก็เราเพิ่งมาทราบว่าเขาจะมีวิธีที่เราจะต้องเข้าไปกราบไหว้คุณยายบุญเรือนยังไงที่ถูกต้อง
อืม
ใช่ แล้วก็ที่เนี่ยนะคะ คือใครที่เหมือนเจ็บป่วยไม่สบาย เป็นทุกข์ร้อนใจเรื่องหนี้เรื่องสินทำมาหากินอะไรอย่างเงี้ย คุณยายบุญเรือนก็คือเมตตาสูงมากท่านอยากช่วย พวกเราเรื่องนี้เพื่อที่เราจะได้เหมือนอ่ะร่างกายแข็งแรง จะได้มีเวลามาสวดมนต์ปฏิบัติธรรมขึ้นสวรรค์ไปด้วยกัน
โอ้ไม่ต้องวุ่นวายทางโลกมากนัก
นี่แหละค่ะ
ใช่ค่ะ ก็เลยคิดว่าเออพาทุกคนมากราบท่านด้วยกันดีกว่านะคะ เราจะได้เหมือนกับว่าได้ทำบุญได้ร่วมสวดมนต์อะไรอย่างเงี้ยไปด้วยกัน
ค่ะ เงินทองของข้าพเจ้า
ได้มาโดยบริสุทธิ์
ได้มาโดยบริสุทธิ์ไม่ได้เบียดเบียนใครเขามา
ขอให้เงินทองของข้าพเจ้า
ขอให้เงินทองของข้าพเจ้า
ไหลมาเทมา
ไหลมาเทมา
ดั่งแม่น้ำพระคงคา
ดังแม่น้ำพระคงคา
ให้ ทุกท่านหยิบปัจจัยขึ้นมาครับหนึ่งใบ แล้วพับเป็นสามพับครับ
พับครึ่งเข้าหาตัวแบบนี้ใช่ไหมคะ
โอเคเป็นกระเป๋าต่อไปถูกต้องครับ
ค่ะ
พับเรียบร้อยแล้วให้หยิบกระเป๋าสตางค์และโทรศัพท์มือถือ
ค่ะ
ของตัวเราเองขึ้นมากระเป๋าสตางค์ท่านใดมีซิปเปิดออกทุกซิปพุทธังเปิด
พุทธังเปิด
ธัมมังเปิด
ธัมมังเปิด
สังฆังเปิด
สังฆังเปิด
ใบที่พับอย่าเพิ่งไปยุ่งกับเขานะครับ
ค่ะ
แตะที่ปากโอ่งแล้ววนขวาสามรอบโอ่งใบนี้ขอได้เรื่องเดียวครับคือเรื่องการเงินครับก่อนที่จะวางปัจจัยลงสู่ก้นโอ่งให้ทิ้งท้ายไว้ด้วยสกุลเงินครับ ใบที่สองพาอธิษฐานแล้วใบที่สามเราต้องเป็นคนขอเองให้ก้มหัวลงไปขอในโอ่งอยากได้อะไรให้ขอในนั้นนะครับ
ใบที่สี่อ่ะใส่
ค่ะ
ใส่กระเป๋า
กระเป๋าตังค์คุณแม่
เนี่ยค่ะ
นั่น ก็นั่นแหละ
เนี่ยเนี่ย
ค่ะใส่กระเป๋าตังค์คุณแม่เสร็จแล้วเอาแอปธนาคารกับกระเป๋าตังค์วางบนมือคุณแม่
ค่ะ
อธิษฐานว่าเปิดเจอตังค์
เปิดเจอตังเปิดเจอตังเปิดเจอตัง
เปิดเจอตังค์เปิดเจอตังค์ เดินมารับกระเป๋าตังค์ด้านขวามือคุณแม่ด้านนี้ค่ะอ้อศีรษะตัวเองสามครั้ง
รวย รวย รวย
ค่ะ เปิดเจอตังค์เปิดเจอตังค์
เปิดเจอตังเปิดเจอตังเปิดเจอตัง
เมื่อกี้ไหว้ไปเรียบร้อยเสร็จแล้วแล้วก็ในนี้ร่มเย็นมากๆเลยพอไหว้แล้วเป็นยังไงบ้างคะสบายใจไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ยิ่งวันนี้มาเหมือนได้ทำที่ถูกวิธีค่ะคราวก่อนนะอีทมาแบบไม่รู้เรื่องอะมาล่อยๆอะค่ะ
เนาะเราก็ทำไม่เป็น ใช ก็ได้แต่มากราบท่านเฉยๆ
ค่ะ วันนี้มาเหมือนได้ทำอย่างถูกต้อง
ตอนคราวที่แล้วที่มาเราก็ไม่ทราบเราก็ขึ้นไปไหว้ด้านบนแต่วันนี้ค่ะลงมาด้านล่างก็เจอพี่มหานั่งอยู่พี่มหาก็ช่วยบอกเราว่าให้เราเตรียมเอ่อแบงค์ไว้สี่สี่ใบสี่ใบนะคะ
สี่ใบ ค่ะ
ใบที่หนึ่งการเงินใบที่สองคือการงาน และอธิษฐานใบที่สามใครอยากได้อะไรก็ต้องก้มไปขอเองในโอ่ง
อ๋อ
ที่เขียนว่าสุขภาพขอได้ทุกเรื่อง
จะขอกี่เรื่องก็ได้
ขอกี่เรื่องก็ได้มากกว่าหนึ่งเรื่องก็ได้ใบที่สี่เนี่ยจะขอในเรื่องความเฮงความปังในด้านการเงินของเราคุณแม่บอกว่าเงินอยู่บนอากาศแล้วแต่ใครจะคว้าลงมาได้ขออะไรก็ได้ที่ไม่เกินคำของตัวเองสิ่งนั้นๆคุณแม่จะอำนวยอวยพรและอำนวยอวยชัยให้พวกเราคุณแม่จะสอนลูกๆทุกคนเลยนะครับสิ่งไหนเราทำแล้วคนอื่นเป็นทุกข์แม่ไม่ให้ทำสิ่งไหนเราทำแล้วเราสบายคนอื่นไม่สบายแม่ก็ไม่ให้ทำ
อ๋อ
หลายคนก็บอกว่าคุณแม่เมตตาสูงขออะไรอ่ะคุณแม่ก็แบบว่ามักจะเมตตาให้เสมอมีเรื่องเล่าไหมคะ
อ๋อ ใช่ครับทุกวันนะครับอ่าถ้าจะเป็นเสาร์อาทิตย์ก็กล้วยน้ำว้า ก็จะล้นทางข้างบนทางข้างล่าง
ก็ขอเราได้
ขอแล้วได้ แต่ไม่ต้องกลัวนะครับกล้วยที่มาถวายแล้วคนที่ไม่ได้เอากลับไป เราก็จะเอาไปบริจาคนะครับ ให้กับโรงพยาบาลกลาง โรงพยาบาลเทียนฟ้ากล้วยพวกนี้คุณแม่ได้อธิษฐานแล้ว เราก็คนที่มาถวายก็จะได้บุญอีกต่อหนึ่ง เมื่อคนที่เป็นไข้ทานแล้ว ดีขึ้นหายขึ้น เราก็ได้อานิสงส์ตรงนี้
ก็คือสามารถมาได้ทุกวันเลยใช่ไหมคะ
ทุกวันทุกวัน
เปิดกี่โมงคะ
เปิดประมาณแปดโมงครึ่งปิดอ่าสิบเจ็ดจุดศูนย์
แต่ว่าเสาร์อาทิตย์คนเยอะแน่เลย
เยอะทุกวันครับ เยอะทุกวันก็เป็นทุกอาทิตย์นะครับ ไม่ได้ทานข้าวกลางวันทุกวันเฉพาะทุกวันเสาร์อาทิตย์ ก็กินกล้วยบ้างกินขนมก๋วยเตี๋ยวบ้างนะ เออเราไม่ได้ทานข้าว
ใจคอจะได้จะให้กินแต่กล้วยเออ
มีคำแนะนำไหมคะสำหรับใครที่แบบร้อนใจมากๆเลยอ่ะแบบเป็นทุกข์มากๆเนี่ยอยากจะมาขอพร
เท่าที่สัมผัสมานะครับ เวลาคนเป็นทุกข์มากๆหนึ่งมาถึงผมจะให้นั่งก่อนแป๊บหนึ่งประมาณสักสี่ห้านาที เพื่อที่จะเปิดใจบ้างจะได้ไม่หมกมุ่น ถ้าเรามาแบบเครียดเลยเครียดเลยพอมาถึงก็กราบคุณแม่ทำนู่นทำนี่ทำนี่แบบเนี้ยสำลิดผลยากเพราะอะไรเพราะทำแบบรีบๆพอจิตเราว่างสักนิดหนึ่งคุณแม่ก็จะได้ ถามได้ว่าเอ้ยนี่เขาเดือดร้อนอะไรอะไรยังไง คุณแม่จะได้สื่อได้
ก็วันนี้ไหว้คุณแม่บุญเรือนเสร็จแล้วนะคะ ก็เหมือนได้ไหว้อย่างที่ตาม
ที่ใช่ที่ถูก
ตาม
ที่ถูกต้อง
ต้องอะค่ะที่ถูก
ค่ะเดี๋ยวจะรอเอากล้วยมาถวายท่าน
ใช่ สมปรารถนา
เราได้พร้อมกันคุณแม่เมตตาให้พร้อมกันเมื่อเราก็ต้องมาด้วยกันอีก
สาธุ สาธุ ค่ะใช่แล้ว
ถูกค่ะ
แล้วก็
ก็ขอให้ทุกคนเอ่อสมหวังได้กลับมาเหมือนไหว้คุณแม่บุญเรือนเหมือนกับเรา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะ แล้วก็ขอบคุณที่ติดตามกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe
ก็กดแชร์ subscribe กระดิ่งกิ้งกิ้ง Mom and Me Story
Mom and me Story อิ่มบุญอิ่มใจไปด้วยกันนะคะ
ค่ะร่มเย็นเป็นสุขทุกคนค่ะ
เมื่อวันวันที่หนูพาไปขอ่คุณแม่บุญเรือน
ใช เป็นไงบ้าง ค่ะ
ป้าก็ขอขอโชคลาภทุกคนขอสุขภาพของาน ป้าไม่ได้ทำงานป้าก็ขอโชคลาภอย่างเดียว ก็เดินออกมาลืมเอาน้ำมนต์ป้าติ๋วก็บอกว่าไปเอากลับไปเอาน้ำมนต์ป้าบอกไม่ไม่ไม่กลับรอได้โชคได้ลาภถึงจะมาเอารุ่งขึ้นเช้ามานั่งนั่งอยู่ในนั่งอยู่ในบ้านนั่งเฉยๆอยู่ดีลูกชายเดินเอาเงินมาส่งให้แสนหนึ่ง ก็เก็บไว้ใช้
โอ
ป้าก็ต้กใจ นี่เนื่องจากอะไร อืมเก็บไว้ใช้ ไม่เกี่ยวกับเงินเดือนนะ ซึ่งปกติเขาไม่ใช่คนให้ง่ายๆอย่างนี้
แม่
ก็เลยโทรไปเล่าให้แม่ฟัง
แม่ดีใจมากคุณแม่บุญเรือนน่ะให้ให้ป้าแต๋วเลยเพราะป้าแต๋วเป็นผู้ให้ ให้ตลอดให้คนนู้นให้คนนี้ให้
ใช่มาตลอด ชื่นใจด้วยแหละนะ
รุ่งขึ้นอาก้อยอาติ๋วมาพาไปเลย
ค่ะ
เอากล้วยน้ำว้าไปไหว้ท่าน
อ๋อ
ถวายกี่เครือกี่
แล้วแล้ว
ห้าห้าหวี
หวีคะห้าหวี
แล้วมันต้องไปขออีกแน่เลย
ใช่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 
คือไม่ค่อยรู้จักกันดีเลย